สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกับแอดจอยพารวยตามเคยเนาะเจ้าหวยฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่19เดือน1 2566เนาะจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะวันที่18จ้า สำหรับวันที่18แอดจอยให้หน่วยเฉพาะกิจเนาะจ้าวันที่18หน่วยเฉพาะกิจแอดจอยให้เด่นรูดอยู่ที่8กับ7ผลรูดไปเนาะจ้ะ7 1 0 0 2 7 1นี่มาอยู่ลักหนาเนาะจ้ะลักร้อยลักสิบโอ้โหอย่างตรงๆเลยเนาะจ้ะบ่เน้นเต็มๆเนาะแต่ว่าอยู่ หลักร้อยหลักสิบเนาะจ้ะเด่น7รูด7ของเฮาเนาะ สำหรับน้อยพิเศษ บนนี่รุดไปเนาะจ้า2ตัวล่างน้อยพิเศษออก52 52แอดจอยจับคู่51 50 56 57 58มา52โอ้โห อันนี้น่าเสียดายเป็นอย่างมากเนาะจ้าเด่น5รูด5ของเฮา มาเนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮาน้อยพิเศษล่างเด้งตรงๆเนาะจ้า52จ้าสำหรับสายรูดของเฮาเนาะจ้าอันนี้ให้สูตรแยกน้อยเนาะจากการรูดก็อาจสิง่ายขึ้นเนาะจ้า สำหรับน้อยปกติ นี่รูดไปเนาะจ้า28252สำหรับน้อย VIP จะอยู่ที่6กับ5รูดผลจะบนออก306 06แอดจอยเจาะเข้าไปที่60ตัวเน้นเต็มๆสำหรับ VIP เข่าบนเนาะจ้า0660ตัวเน้นเต็มๆจ้าเด่น6รูด6ของเฮามาเนาะจ้าสำหรับล่างรูดไปเนาะ39ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับวันที่18บ่ถึงขั้นกับว่าหลุดเลยเนาะจ้ายังได้น้อย VIP อยู่เนาะจ้าบน6006เนาะจ้าตัวเน้นเต็มๆเนาะสำหรับสายรูดของเฮาก็สิได้น้อยพิเศษด้วยเนาะจ้า52ตรงๆเนาะจ้าก็ยินดีกับคนติดตามเนาะจ้า เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่19มื้อนี้กันเลยเนาะจ้า สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับติดตามรับชมแอดจอยใหม่ๆเนาะจ้าถ้ายังบ่มีโชคบ่มีลาภเนาะก็ บ่ต้องอย่าพึ่งท้อเนาะจ้ะเนาะพี่ๆ FC ใจอย่าพึ่งท้อเนาะจ้ะแอดจอยเป็นกำลังใจให้อยู่เนาะจ้ะกดติดตามรับชมไปเรื่อยๆเนาะจ้ะแล้วจังสิฮู้เนาะว่าแนวทางของแอดจอยปังหรือไม่ปังเนาะจ้ะอันนี้ก็อย่าพึ่งท้อเนาะจ้ะแอดจอยเป็นกำลังใจให้พี่น้อง FC อยู่เนาะจ้ะ สำหรับ วันที่19จ้าลุ้นกันต่อเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดมาในแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบ ปล่อยผ่านเนาะจ้าสามารถสวนทางกันได้เนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบเนาะจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่7 77มื้อนี้แอดจอยขอกันเบิ้ลไว้อีกเนาะ เบิ้ลนี่บ่มาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะบ่มามื้อสองมื้อแล้วเนาะจ้ะสำหรับเล็กน้อยเนาะจ้ะสำหรับเบิ้ลเนาะ สำหรับเลขเบิ้ลอย่างที่แอดจอยบอกไปเนาะจ้ะว่าถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็ สามารถกันเบิ้ลแล้วก็รูดเบิ้ลได้เนาะจ้ะเพราะว่าเลขเบิ้ลนี่ค่อนข้างสิจับทางยากเนาะจ้ะถ้าเกิดว่า แอดจอยคำนวณได้อีกตัวบางเถื่อเขาก็อาจสิมาอีกตัวเนาะ สำหรับไซเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็กันเบิ้ลได้เนาะจ้า มื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่2นอย VIP กับนอยเฉพาะกิจ แต่ว่าแอดจอยขอหอยเบิ้ลตัวที่แอดจอยคำนวณได้เนาะอันนี้หอยไว้เนาะจ้า เด่น7ตัวเจาะ7มี73 74 70 71 78 63 64 61 60 68สำหรับน้อยพิเศษ4กับ3เด่น4รูด4มี41 40 47 46 48จ้า เด่น3รูด3มี31 30 38 37 36สำหรับน้อยปกติจะ1กับ0รูด โอ้โหน้อยปกติมื้อนี้ยังได้1กับ0อยู่เนาะ เด่น1รูด1มี18 17 16 13 14สำหรับเด่น0รูด0มี07 06 08 03 04 3 3 2สำหรับน้อย VIP จะ8 8กับ7VIP ติดเบิ้ลอยู่ที่77เนาะจ้ะกับน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลก็อย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปเนาะจ้ะ8มี86 83 84 81 80 เด่น7รูด7มี73 74 71 70 76 76เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับน้อยเฉพาะกิจกับน้อย VIP เนาะจ้ะ76เนาะ76กับ887เนาะจ้ะถ้าพี่น้อง FC มักถ้าชอบก็สามารถนำสลับกันได้เนาะจ้าเพราะตัวเด่นตัวเดียวกันเนาะจ้ะ78มาใส่ VIP ก็ได้เนาะจ้ะ78 87เนาะจ้ะอย่าง76นี่ก็สามารถสลับใส่กันได้เนาะจ้าเพราะว่า76 67กับตัวเดียวกันเนาะ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะแอจอยก็อธิบายให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะ76 81 83 80 03 04 07 16 18 14 37 36 30 46 47 48 61วีเฉพาะกิจ64 63 73 71 78จ้านี่คือ ฮานอยของวันที่19เนาะจ้ะก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า